สวัสดีครับ ทำการทดสอบ อระบบ System ของ Mix Digital Behringer X สามสิบสอง นะครับ นี่ครับเราใช้ฟังก์ชันการตรวจสอบ ตามมาตรฐานนะครับ ตัวนี้เป็น Mix ดี ซี พี นะครับ ดี ซี พี นะครับดูนะครับ ดี ซี พี Bootloader นะฮะ สองจุดศูนย์ อันนี้ซอฟต์แวร์นะเฟิร์มแวร์ สองจุดศูนย์ นะครับ สิบเก้า เมษายน สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ X สามสิบสอง นะครับ Production นะครับ อ่า Serial Number นะครับ ถือว่ามี ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนี้คือดูเรื่องของ light แอล อี ดี ก่อนนะครับ ระบบ แอล อี ดี นะครับ ถือว่าการใช้งาน นะครับ เป็นไงนะครับ ในส่วนของ fader นะครับ เราดู fader ก่อนนะครับ เช็ค fader ก่อนนะครับ นี่นะครับ fader ไล่มานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การวิ่งของ fader ขึ้นลงนะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ ไล่มาทุกตัวนะครับ การวิ่งของ fader นะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ นะครับ ถือว่า fader ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ fader ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืมครับ fader ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หายากครับสภาพแบบนี้นะครับ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ มาดูเรื่องของ ปุ่มนะครับ พวก knob ต่างๆนะครับนี่ครับ ขึ้นลงนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ สังเกตนะครับ เราสามารถที่จะปรับมาที่ตำแหน่ง mark marking ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เลื่อนหาตำแหน่ง marking ได้คือโอเคนะครับ นี่ครับ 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 ไม่สะดุดนะครับ ปรับตามมือนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ นี่ครับ วิ่งตาม marking ได้นะครับ โอเคเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ลองปุ่มนี้ด้วย ครับ ขึ้นลงเร็วได้หมดนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ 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 ปรับไปที่ตำแหน่ง marking ได้นะครับ นี่ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ปั๊บนะครับ นี่คือการทดสอบ ระบบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถือว่าไม่มีผิดเพี้ยนนะครับดูฝั่งนี้นะครับ ปุ่ม gain นะครับ นี่ครับ ถือว่ายังโอเคเลยนะครับ ปุ่มใช้งานต่างๆนะครับ เนี่ยหมุนตามมือ สามารถเคลื่อนไปตำแหน่ง marking ที่กำหนดในตัวโปรแกรมได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปุ่ม knob ต่างๆนะครับ ถือว่าโอเคครับ ภาพรวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในเรื่องของ fader แล้วก็ volume knob ต่างๆนะครับ หายากครับตัวนี้ X สามสิบสอง ตัวเต็มนะครับ สามสิบสอง Channel เต็มนะครับ โอเคนะครับ